หนึ่งสองสามสี่ห้าไปครับผม มาไหม เอ้ยมาครับผม ใครก็ได้ครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้ผมยังไม่มีทั้งสามตัวเลยนะครับผม ใครก็ได้ครับ ถือว่าเป็นของแถมนะครับ วันนี้ผมตั้งใจมาเปิดฟีเจอร์นะสอง สาม สี่ ห้า นับด้วยครับผม ลงตรงไหนครับผม เฮ้ย ใช่เปล่าเยอรมันโอเคครับกับสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Nicibell channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment ของ เอฟ ซี Barcelona นะครับผม วันนี้ฟีเจอร์มาด้วยนะครับ Player of the Week นะครับผม นี่ครับ มีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยครับ ตัน เก้าสิบแปด ตัน ร้อย นะครับผม โรเบิร์ต เลวานดอกกี้นะครับ อันนี้ตัน เก้าสิบแปด นะครับผม กับตัวนี้ครับ ทีเด็ดสุดในแพ็คแล้วครับผม โฟอันเอ้ยโฟลีอันเวียสนะครับผม ของนี่ครับ กับบูโน่ครับผม นี่ครับ ตัวที่อยากได้สามตัวนี้นะครับ ผมมีห้าร้อยทองนะครับ ผมจะเปิดไอคอนสองครั้ง แล้วก็เปิดฟีเจอร์สามครั้งนะครับผม เดี๋ยวไปจัดไอคอนก่อนนะครับสองครั้งนะครับผม สูตรไหนดีครับผม ขอดูค่าพลังแฟรงกี้เดยองหนึ่งครั้งครับผมแฟรงกี้เดยองครับ แล้วก็กดไปที่ไอคอนทั้งสามตัวเลยนะครับผม ไม่ต้องดูค่าพลังก็ได้นะครับ โอ้โห เฮอริเคน อยู่ตรงกลางเลยครับผม จัดไปครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปครับผม มาไหม ไม่มาครับผม โอ้โห อีกครั้งหนึ่งครับผม เฮอริเคนอยู่ตรงกลางเลยครับผม ก็จัดเฮอริเคนสิครับ เดี๋ยวมาลุ้นฟีเจอร์กันนะครับผม โรนัลดินโญ่ครับ โรมาริโอ เป๊ปครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปครับผม มาไหม เอ้ย มาครับผม ใครก็ได้ครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้ผมยังไม่มีทั้งสามตัวเลยนะครับผม ใครก็ได้ครับ ถือว่าเป็นของแถมนะครับ วันนี้ผมตั้งใจมาเปิดฟีเจอร์นะครับผม ใครครับ น่าจะเป็นโรมาริโอป่ะ น่าจะใช่ครับผม อือหือ เฮอริเคนครับ ผมกดไปที่เฮอริเคนนะครับ มันอยู่ขั้นกลางระหว่างไอคอนนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับแล้วต่อฟีเจอร์ก่อนต่อนะครับผม มีสูตรครับมีสูตร ตัวที่อยากได้ก็ตัวนี้นะครับตันร้อยครับผม ใครๆก็อยากได้ครับ เดี๋ยวผมจะกดตำแหน่งที่ตรงกันครับ อย่างละสองครั้งนะครับ เควินเดบอยสองครั้งแล้วบูโน่สองครั้งนะครับผม แล้วก็ตัวที่อยากได้ครั้งหนึ่งครับผมดูค่าพลังด้วยครับ โฟริอันเวียสถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม จัดไปครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านับด้วยครับผม ลงตรงไหนครับผม เฮ้ย ใช่เปล่าเยอรมันเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมาจริงด้วยครับผม ใช่เปล่า โอ้โห หนึ่งร้อยครับผม สุดจัด โอ้โหตัวนี้ตันร้อยครับผม ครั้งเดียวมาเลยครับผม ใครก็ได้ครับ อีกสองร้อยครับใครก็ได้ครับผม อือผมดูเอ่อเควินเดบอยสองครั้งนะครับเมื่อกี้ครับแล้วก็ดูบูโน่สองครั้งนะครับแล้วก็กดไปที่ตัวที่อยากได้นะครับผม ผมอยากได้ตัวนี้ครับผม มีโมเบเล่ ก็จัดไปเลยครับเอ่อ เลวานสองครั้งครับผม แล้วก็ ครั้งหนึ่งครับผม จัดไปครับอิตาลีครับ ไปครับผม อย่าซ้ำ เอ่ออิตาลีครับผมโอ้โห เอา เฮ้ย โอ้โหฟุกเปล่าเนี่ยสุดยอดโคโนมิ อือหือ สุดจัดครับวันนี้ครับ อันนี้ไม่ได้อัดคลิปแล้วมามามาพากนะครับอันนี้คือสดๆเลยครับผม นี่ครับได้ตัวที่อยากได้ครับต่อไปคือ มันจะฟุกอีกไหมขอเซนเตอร์แบ็กบ้างครับผม เออตัวนี้ก็อยากได้ครับ คูตินโญ่ครับผม เออ เอ เอ็ม เอฟ เราได้แล้วได้แล้ว ขอขอเซนเตอร์แบ็กนะครับ อ่าตัวไหนว่าที่มัน speed เก้าสิบเก้าอ่ะ สองครั้งครับผม แล้วก็ตัวตำแหน่งเดียวกันนะครับครั้งหนึ่งครับผม ตัวไหนวะที่มัน speed เก้าสิบเก้า เซนเตอร์แบ็กนี่แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปครับผม ลงไหน เอาไม่ซ้ำครับ ลง ใครวะ เบอร์สอง อาแจก เอ้ย โอ้โห เซนเตอร์แบ็ก โอ้โห วันนี้เป็นวันที่สุดยอดมากเลยครับผม นี่ครับ สุด วันนี้สุด ใช่เปล่าที่มันตันเก้าเก้าครับ ต้องอัพดูอ่ะ เดี๋ยว ที่อัพผมพอหรือเปล่า ผมจะ อัพ เอ่อ โฟลิอันเวียสก่อนนะครับผม ที่มันตัน หนึ่งร้อยครับผม อ้าวค้างครับผม มาดิ ค้าง คืออัดคลิปแล้วเครื่องร้อนครับ เอามาแล้วครับผม โอ้โหตัวที่อยากได้มาทั้งสามตัวเลยครับผม พอเปล่า เดี๋ยวมาดูนี้ก่อนที่อัพ นี่อันนี้เจ็ด มีห้าใบ มีห้าดาวสองสามใบ เอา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 ก่อนนะครับผม เอาเอาให้หมด ผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้กี่ใบอ่ะ ต้องจัดเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า อายุน้อยครับ สิบเจ็ดปีนะครับ มันที่อัพเยอะนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ตันร้อยเลยครับผม นี่ อันนี้คือ ไอ ดี รองผมนะครับ เพิ่งสร้างได้ประมาณ สาม อาทิตย์นะครับผม เปิดไอคอนได้ทุกอาทิตย์ อันนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อขายนะครับ ผมจะสร้างมาเพื่อแจก ปั้น ปั้นเพื่อแจกนะครับ เดี๋ยวรอให้ไอคอนมันเยอะๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปแจกนะครับ นี่ครับ คือ ไอ ดี ไอ ดี หลักผมมี มีหมดแล้วนะครับ ไอคอนนะครับผม ถ้าใครเข้ามารับชมคลิปใหม่ก็ฝากกดไลค์ด้วยครับ กดติดตามด้วยครับ โอ้โห ไม่พอครับผม อีกเยอะเลยครับผม อืม ไม่ถึงร้อย อืม มันไม่ได้เล่นด้วยนะครับ เลยไม่มีที่อัพ เอ่อ เลเวลนะครับผม นี่ครับ อันนี้นี่ครับ ไอคอน ตั้งแต่ บาซ่า แล้วก็มาอิซากิครับ แล้วก็มาโซเคมเบลนะครับ ได้ทุกอาทิตย์นะครับผม วันนี้ได้โรมาริโอมาครับผม จัดทีมลงครับ อืม คือสุดครับวันนี้ นี่ครับผมตัวทีเด็ดอยู่ตรงนี้ โอ้โห ทีมมันจะเป็นทีม ของดีเลยเนี่ย เพิ่ง ประมาณสามอาทิตย์เองครับผม ใครอีก นี่ครับเซนเตอร์แบ็กสุดจัด อายุเท่าไหร่คนนี้ เดี๋ยวดูข้อมูลก่อนนะครับผม สิบเก้าเองครับ อือหือ น่าจะเด็ด นี่ครับ เดี๋ยวเอาเวียสลงนะครับผม ไม่ตันร้อยอาทิอัพไม่พอนะครับผม โรมาริโอ บาซ่าด้วย คู่ไคเวิร์ส อินซากิตัวสำรอง นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ต้องเจอกันคลิปหน้านะครับผม ตัวที่อยากได้มาหมดครับผม ผมไม่ได้อัดคลิปมาแล้วมาพากย์นะครับ อันนี้คืออัดคลิปสดๆ พูดสดๆเลยนะครับผม ไปครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บาย
好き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 。愛してる。